นั่งสมาธิภาวนาเนี่ย ใจเราจะได้เป็นกุศล ถ้าใจเราบอกว่าโอ้ยุงมันกัดนั่งเหลือเกินนี่นี่คือเหตุ มันเป็นเหตุนะมันกัดเราแสดงว่าเรามีความสำคัญเราบริบูรณ์พร้อมอยู่เขาถึงกัดเราเรายังปฏิเขาเรียกนะเรายัง สมบูรณ์ปกติแต่ถ้าเราไม่มีกายร่างกายนั้นไม่ปกติอยู่ไม่กัด นั้นเมื่อแต่เขากัดแล้วก็รู้ว่าอ๋อนี่เหตุมันใช่ไหมเหตุของทุกข์คือความคันหรือความไม่พอใจที่ปล่อยให้มันกัด ตอนที่นาด้วยจิตด้วยใจถ้ามันจะกัดนี่อิ่มมันจะมาเพราะเราก็ปล่อยไปขณะนั้นเพราะเราอุทิศบุญกุศลภาวนาตัวในพุทธศาสนาขณะนั้นแล้วว่าที่เราสวดเมื่อกี้ อุกาสะอุกาสะณโอกาสแบบนี้ข้าพเจ้าขอจะมาทำพระกรรมฐานจะเข้ารู้เราจะออกรู้ รู้รู้อะไร ต้องรู้ธรรมรู้เวทนา รู้มันนะขณะนี้มันเจ็บมันปวดก็รู้มันรู้สักแต่ว่ารู้รู้แล้วก็ต้องเกิดปัญญาไม่ใช่รู้แล้วก็ไปดุกดิกดุกดิกดุกดิกมัน บางอย่างมันต้องปราบกิเลสขณะหนึ่งที่มันเข้ามากระทบได้ กิเลสนั้นเช่นเขาปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอะไรก็ว่ากันไปแต่เราต้องชนะมันในบางขณะหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่ามันชนะได้ตลอดบางคนปฏิเสธ ปฏิเสธความเป็นจริง นั่ง ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ใช่อยู่แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราปฏิบัติอยู่บางครั้งเราต้องพิจารณาแบบตัวความเป็นจริงมันกายกับจิตมันแยกกันไม่ออกขณะหนึ่งที่เราแยกแยกจิตออกกายมันกายก็คือกายจิตก็คือจิตถูกต้องอยู่ เพราะนั้นที่อุปบาเปรียบเทียบเสมอว่ากายมันเปรียบเสมือนบ้านจิตเปรียบเสมือนคนอยู่ในบ้าน เราจะทนดูหรือถ้าเปรียบเสมือนบ้านของเราขนาดหนึ่งสมมติสาวอย่างอย่างเราตอนนี้เนาะเราอยู่ในแรงศาลาหลังเนี้ย ทนนั่งดูมันไหมว่าเสามันกำลังผุอยู่ผุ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 แต่เราก็นั่งอยู่ในบ้านอยู่อะเราไม่ไปไหนอะ ทนดูปลวกมันกัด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 อยู่ทนดูตรงนี้อะหลังคามันกำลังรั่วรั่วรั่วอยู่ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาหรือซ่อมซ่อมเสริมหรือ บูรณะเพราะเราต้องอาศัยบ้านหลังนี้อยู่ เปรียบเสมือนกายเราเช่นกัน บางคนมันจริงอยู่นะกายพอมันเจ็บไป นะผมเวทนาไปแล้วคุณนั่งตลอดไหมนั่งจนตายหรือเปล่าล่ะนี่คือนี่คือธรรมะอีกข้อหนึ่งนะ ธรรมะข้อหนึ่งที่ให้เห็นความเป็นจริง เอามันตายไหม ถ้าเอามันตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมันมันตายมันดับไปซะคุณยังทำงานอยู่กิจการงานหน้าที่ทั้งโลกอยู่ คุณจะนิพพานใส่ทีเดียวไม่ได้ เอาเป็นช่วงขณะหนึ่งของจิตจิตสุขขณะนั้นนะมีความพอขณะนั้นนั่นแหละ นะความสุขขณะนั้นเราก็อยู่กับโลกอยู่นะ เราอย่าลืมว่าเราอยู่กับโลกนะขับรถขับลาหน้าที่ทำการทำงานอยู่นะเรายังมีความโลภอยู่นะมีความต้องการอยู่นะในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แต่ในวันหนึ่งเราไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหมลูกสามีภรรยาไม่เอาละเออเข้าป่าไป บวชไม่บวชไม่สนใจไม่ต้องไม่สำคัญ อยู่ที่เจตนาแห่งการปฏิบัติทุกอย่างเพื่อ บรรลุธรรมถึงที่สุดไม่ต้องออกจากป่ามานะเจอแล้วก็เจอไปเจอเสือก็ปล่อยเจอระเบิดก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นอย่า คลายความเพียรปล่อยมันดับไป อันนี้แหละ ครูบาสนับสนุนแต่ถ้าเรายังอยู่กับโลกอยู่นั้นจะเป็นพ่อค้าแม่ขายยังทำหน้าที่การงานทางโลกอยู่ แล้วก็สนใจทางธรรมให้มันอยู่กับโลกกับธรรมให้มันเสมอกัน โลกกับธรรมทำกับโลกนะเสมอกันห้าสิบห้าสิบเสมอกันรู้ดูให้เป็นใช้ปัญญาพิจารณาให้มันคู่กันตอนนี้เราอยู่กับอะไรเราอยู่กับธรรมใช่ไหม ธรรม วันพรุ่งนี้เราอยู่กับโลกใช่ไหมโลก แต่ต้องประกอบด้วยธรรมะหรือ สัจจะบารมีหรือว่าธรรมะที่เราควรจะใช้ คารวะธรรม สี่ข้อนี้